ตัวนี้ก็ยังของเฮีย
สวัสดีครับ ว่าเลยบัสพาซ่อมพากินมาเที่ยววันนี้
17 วา 1 ศอก
พามาชมวัดฮะ
9 นิ้วนะเจ้า
ผมมาเที่ยวที่จังหวัดน่านฮะ
ว่าเฮียใหญ่ลำนี้แข่งสนามทุกปี
วัดสวยๆฮะ
เฮียใหญ่ลำนี้ก็เฮียใหญ่เฮียงาม
ของจังหวัดน่านเป็นอีกวัดหนึ่ง นี่เป็นวัด สีพันต้นฮะ
สัเป็นเฮียแก้วถ้วยของบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อลังการมากฮะ วัดทางภาคเหนือบ้านเรานี่ก็ไม่ธรรมดาเลย
เมียตึงผัวแต่งตัวออก
นี่คือด้านหน้าฮะ
ไปชมเฮียใหญ่เฮียงามกันในวันพังนี้
เดี๋ยวพาไปชมข้างในฮะ
เฮียเกียรติศักดิ์กันนี้ก็ยังแหมกำเป็นเฮียมรดกวัฒนธรรมว่าชุมชนในเจ้า ว่าวัดศรีพันต้นเปิดมีของดีนั้นเล่าพี่น้องเขาเจ้าได้มาเยี่ยมมายาม
โอ้โหฮะดูฮะ ความอลังการ ดูฮะ สวยมากฮะ อลังการมาก ยิ่งใหญ่มาก
มาลอนวันนี้เปิดใจมาติดตามมาพอเฮียสวย
นี่วงดนตรีล้านนา
ที่ใหญ่นะเจ้า
มีเครื่องดนตรีล้านนามาขับกล่อมฮะด้านหน้าจะเป็นเรือฮะ
มีสำเนาว่า ก็ทาย
สองลำ ด้านข้างจะเป็นพญานาคหกเศียร
สีวัด
สองข้างนะครับ
เป็นวัดเหลืองแห่ง
เนี่ยฮะ ตัวนี้คือซ้ายมือ
ดูเหลืองงามก็มาหลังนะเจ้า
เดินเข้ามา สีทองเหลืองอร่ามฮะ
อยู่อำเภอเมืองน่านก็ต้องที่นั่นเล่าวัดศรีพันต้นของเจ้า
มาดูภายในวัดกันฮะ สวยครับ จิตรกรรมฝาผนังฮะ สวยงามมากฮะ ดูรอบๆครับผม ก็นักท่องเที่ยว ชาวไทย โอ้ปีนี้มาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับ ก็คงทำบุญต้อนรับปีใหม่กัน คนไทยคนพุทธนะฮะ เดี๋ยวให้มองขึ้นสูงมุมสูงฮะ ฝ้าเพดานโบสถ์ฮะ สวยมากฮะ ขอบอกสุดยอดมาก เนี่ยฮะ จิตรกรรมฝาผนังฮะ ดูอลังการมาก ว่าอะไรวัดปลาซ่อมพากินมาเที่ยวฮะ ใครได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดน่านก็อย่าลืมฮะที่นี่ ไฮไลท์ของจังหวัดอีกที่หนึ่ง นอกจากวัดภูมินทร์แล้วก็วัดศรีพันต้นนี่แหละฮะที่นี่แหละ คลิปสั้นๆแต่สวยงามฮะ จบไป เท่านี้ครับคลิปนี้